ดีครับ เมนูเช้านี้ครับ ทอดปีกไก่ เฮ้ย เดี๋ยวปูกันนะ โอ้ เหลืองให้ ทอดปีกไก่ชุบ ปีกไก่ชุบแป้งครับ สมุนไพรคือใบมะกรูด กินครับ ครับ เป็นเมนูทอดกับเช้านี้ ปลาหมึก สมุทรสงคราม ปลาหมึกจากสมุทรสงคราม ซื้ออยู่จตุรัสชัยภูมิ ยิงแก๊สจักหน่อย เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนู ต้มพะโล้ เห็นบ่เนี่ย ต้มพะโล้ครับพี่น้อง ต้มพะโล้ตลาดนัด เหลือสองเมนูครับ ทอดไก่กับทอดปลาหมึก เมนูเช้านี้ เมนูทอด หน้าฝนยุงหลายพี่น้อง ยุงเยอะเลย ยุงเยอะ ยุงเยอะ กัดแข้งกัดขา ใกล้สุกแล้วครับ เหลืองไห้แล้ว โอ้ ขาใหม่เด้อ แต่ปูปีปูปี หมุนกระทะก่อน เพราะว่าไฟแก๊สบ่เสมอกัน เริ่มเหลืองแล้วครับ จะได้ออกละ จัดจานจักหน่อย เหลืองกรอบ เหลืองกรอบ ยุงเกาะขา ควันแก๊สตรงนั้น จวดจวด สุกแล้วนะครับ สุกแล้ว เดี๋ยวรออีกฝั่ง แล้วก็จะเป็นกระบวนการทอดปลาหมึก เอากระทะมาเปลี่ยนครับ เอากระทะมาเปลี่ยนเพื่อที่จะทอดปลาหมึก เพราะว่านี่เป็นทรงโหลครับ เรียบร้อย ไข่กรอบ ไข่กรอบ หมุนไข่ กากรอบ เรียบร้อยครับ มึง น่าทานครับ ไก่กรอบสมุนไพรที่เป็นเขียวๆ นี่ใส่ใบมะกรูดนะพี่น้อง เด้อ ดับคาวนะครับ ว้าว กระบวนการต่อไปครับ เป็นการทอดปลาหมึกครับ เมนูทอดมาเลย ใส่ไฟอ่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันสิไหม้ เดี๋ยว ต้องใส่สองสายพันธุ์ ตัวน้อยกับตัวใหญ่ กินมึงไหนมันเสียบกัน ตัวน้อยผสมตัวใหญ่ นี่ โอเค เดี๋ยวสักครู่ เป็นหยังยังค่อยเปลี่ยนกระทะครับ เพราะว่าการใช้งานแต่ละอย่างมันบ่คือกันเนาะพี่น้อง ครับ อันนี้มันอาศัยน้ำมันที่หุ้ม ว่าไงว่าหุ้มไก่นะครับ ที่ให้มันได้สุกทั่วถึง แล้วก็สีสันน่าทานครับ มันเป็นอันนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันหลาย เพราะว่ามันเป็นพื้นเรียบ ใส่จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับ ทอดไฟแฮงหลายบ่ได้ เดี๋ยวมันกลายแซ่บเป็นขมอำลำอีก ใส่นำกันกับไก่กรอบเนี่ยโลด ใส่นำกันนี่แหละ โอ้ เรียงกรอบเลยวะ ไก่กรอบสมุนไพร ผักเนี่ย แซ่บ คนให้น้ำมันฮ้อน มันไปดาดผิวของปลาหมึกครับ ให้มันได้กรอบ ผู้ลางคนว่าเป็นหยังคือคนดุแท้ คนเพื่อให้น้ำมันมันทั่ว แล้วก็ถืกผิวมันทุกหม่องทุกมุมครับ ทุกอณูขุมขนของมัน แล้วมันได้กรอบ ไปครับ คือเป็นตากรอบง่ายแท้ น้ำมันบ่ทันฮ้อนปานใดครับ เร่งน้ำมันขึ้นแล้ว สีสันเปลี่ยนแล้ว ฮ้อนมัน นี่ไหม โอเค กลิ่นออกแล้ว ยับแก๊สครับ ปรุงก่อน เสียไปก่อน ยังไม่ได้กรอบปานใด พอดี เรียบร้อยครับ เมนูทอดไก่กรอบกับทอดปลาหมึก มื้อนี้มีสองสามเมนูครับ พะโล้ ทอดปีกไก่กรอบ ปลาหมึก เอา เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ เข้าครัวมื้อนะ เฮ็ดให้กินยามเช้า ให้แม่บ้านกับลูกรอจะกิน โอเค จบข่าวพ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าพี่น้อง